เบิร์ดหมานมากครับพี่
เบิร์ดหมานมากเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ค่ะวันเกิด น้อยมาแล้ว
รณรงค์ลุกขึ้นมาด่าเองก็ได้
วันนี้สวยมาก ชุดสีน้ำเงินสวยมาก
พี่ใส่สีน้ำเงินค่ะ
ค่ะสวยมากเลยค่ะ
เสียงอะไร เสียงอะไรเราก็ดู เดี๋ยวค่อย
สวยมาก
กู
นาคีหน่อยครับพี่น้อง
แตก
อุ้ย
เอาไปได้กู
อะไรอะคะ
มันคือนะ มันของกูหัวง่วงนี่ไหมเอา
เขาเรียกว่าอะไรคะ
น้องจิ้งหรีด
น้องจิ้งหรีด
นี่มาในรูปอะไรไม่รู้ไม่มักไม่บอก
ไม่มาไม่บอก
จะไป
ใส่ละสวยเลยพี่น้อง
ทำไมลุงหัวเถิกยัง
เอา
อะไรลุงไหม อันใหม่เหรอ
เก่า ก็ใส่ตั้งนานแล้ว
ทำไมมันสวยทำไมมัน
ใส่ตั้งแต่วันที่อยู่
กับผิวได้แบบ
คะ
ทำอะไรให้น้องไหม
อะไรนะคะ
ทำอะไรให้น้องไหม
ทำอะไรให้น้องไหม
พี่เบิร์ดหมานมากครับพี่
เบิร์ดหมานมากเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ค่ะวันเกิด
เบิร์ดถูกหมื่นเอ้ยไม่ใช่พี่เบิร์ดถูกพันคูณพันเลยค่ะ
เออ วันที่20จะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ
พี่เบิร์ดได้เท่าไหร่
ไปบ้างเลยเปิด
พี่
สร้างเอาเราหา
มันได้ 70,000
ก็ไม่เห็นเพื่อนใหญ่
แต่ว่าได้ครึ่งหนึ่ง
เรา3 อย่างกูเบิ่งตัวอย่าง
ได้ครึ่งหนึ่ง
เอาตัวแยกของไผ่ของกู อันหัวแดงของไผ่นกพงศกร
นี่พี่น้อง อีหลาว่ามีอะไรให้น้องไหมใช่พี่น้องมี
ของนกพงศกรยังสิร้อยกว่านั้นบอกฟังซื้อเขาซื้อมานกกี
แท้ๆพี่น้อง วันเกิดนะครับผมมีเซอร์ไพรส์ให้น้องอาอายด้วยนะคร
นี่นกกีลอยหลดัที่อาซาซัวพี่น้องค่ะ
บ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นเพียงการแสดงอยากให้พ่อแม่พี่น้องมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะคะพี่น้องค่ะมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน
โอ้ โดดน้ำ ไม่อยากรีบเปื่อนพี่น้องโดดน้ำ พี่น้องทาเต็มหนาห้านเลยครับผม
นะคะดิฉันคิดว่าเด็กที่นั่งดูอยู่ในวันนี้โตมาต้องซี่กันแน่นอน โอ้ย มาอยู่พี่
สร้างมันแต่พี่น้องพี่น้องพี่ลูกบอกลูกพี่หลานบอกหลานขันบอกว่าฟังกับสร้างหัวปอดไม่ต้องบอกมัน ที่เราเองขอบพระคุณหลายๆสำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีและราตรีสวัสดิ์
แล้วก็จะไล่ตีสวัสดิ์
กูจะนอน
ใหญ่ เมื่อวันนี้
เสียงเป็นตาสะออนไหล น้องอาอายสกุณาพรครับ
ได้เครื่องหนึ่งเสียดายครับ สีน้ำหอมครับพี่น้อง
หวานมากครับพี่
พี่เบิร์ดหมานมากเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ค่ะวันเกิด น้อยมาแล้ว วันนี้สวยมาก ชุดสีน้ำเงินสวยมาก
นี่ใส่สีน้ำเงิน
ค่ะสวยมากเลยค่ะ
ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้เราค่อยลง
สวยมาก
เอาเพราะว่าตีนแท้
นาคีหน่อยครับพี่น้อง
เอาหัวจะไหนแล้วเอาหัวมึงเนี่ย
เอาขากูเอาได้
อุ้ย อะไรอะคะ
มันคือเนาะ เรื่องของกูหัวง่วงนี่ไหมเอา
เขาเรียกว่าอะไรคะ
มันคือกู
น้อง จิ้งหรีด
น้องจิ้งหรีด
นี่มาในรูปอะไรไม่รู้ไม่มักไม่บอก
ไม่มาไม่บอก
จะไปดี
ใส่แต่สวยเลยพี่น้อง
ทำไมลุงหัวเถิกยัง
เอ้า
อะไร อะไรรู้ไหม อันใหม่เหรอ
เก่า ก็ใส่ตั้งนานแล้ว
ทำไมมันสวย
ใส่ตั้งแต่วันที่อยู่ คะ
ทำอะไรให้น้องไหม
อะไรนะคะ
ทำอะไรให้น้องไหม
ทำอะไรให้น้องไหม
พี่เบิร์ดหมานมากครับ
เบิร์ดหมานมากเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ค่ะวันเกิด
พี่เบิร์ดถูกหมื่นเอ้ยไม่ใช่พี่เบิร์ดถูกพันคูณพันเลย
เออ วันที่ 20จะมีเซอร์ไพรส์
พี่เบิร์ดได้เท่าไหร่